สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกของเรานะครับ วันนี้เรามีเอกสารชิ้นหนึ่งเอ่อที่ผู้ฟังส่งเข้ามาน่าสนใจมากครับ เป็นข้อความคัดย่อเกี่ยวกับหลักธรรมหมวด สาม ในพุทธศาสนา ซึ่งเขาบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งจากพระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน ขันธ์เลยนะครับ เหมือนเอ่อกลั่นเอาแก่นๆหมดเลย
ค่ะ ดูเหมือนจะเป็นการรวมหัวข้อสำคัญสำคัญที่จัดเป็นกลุ่มละ สาม ข้อนะคะ
ใช่ครับ แล้วดูเหมือนจะเชื่อมโยงกันด้วย ทีนี้เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะมาลองดูกันว่าทำไมกลุ่มธรรมะพวกนี้ถึงสำคัญ แล้วมันเกี่ยวกับการเข้าใจเอ่อความจริงที่เราอาจจะสังเกตเห็นได้ หรืออาจจะเรียกว่าพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองยังไงบ้างเอาละครับงั้นลองมาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า เอกสารนี้เขาเริ่มตรงไหนก่อนครับ
ค่ะ จากที่ดูในเอกสารนะคะ จุดที่ดูเหมือนจะเป็นรากฐานสำคัญที่สุดเลยเขาเน้นเรื่องไตรลักษณ์ค่ะ หรือลักษณะสามัญของสิ่งต่าง
ไตรลักษณ์อืม ชื่อนี้คุ้นๆกันดีนะครับ แต่ในเอกสารนี้เขาเน้นมุมที่น่าสนใจคือ บอกว่ามันไม่ใช่แค่ concept แต่เป็นความจริงที่สังเกตได้ เอ่อ มันมีอะไรบ้างนะครับ ทวนกันสั้นๆก่อน
ๆ ค่ะ หลักๆก็จะมีอนิจจังคือความไม่เที่ยงนะคะเอ่อมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็ทุกขังคือสภาพที่มันทนอยู่ในสภาพเดิมได้ยาก มีความบีบคั้นไม่สมบูรณ์
อืม
และสุดท้ายคืออนัตตาค่ะ คือความไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง บังคับบัญชาไม่ได้ ที่น่าสนใจคือเอกสารเน้นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ปรัชญาให้เราเชื่อเฉยๆนะคะ แต่มันเหมือนเป็นเอ่อกฎธรรมชาติที่เราสังเกตเห็นได้จริง ๆ ในทุกสิ่งรอบตัวเรา
หรือแม้แต่ในตัวเราเอง
ใช่ค่ะ ในประสบการณ์ของเราเลยทุกวันๆเนี่ยสังเกตได้
อ๋อ หมายความว่าแทนที่เราจะแค่ท่องว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เราสามารถเห็นความไม่เที่ยงนั้นจริงๆเหรอครับ อย่างเช่น ความรู้สึกที่มันเกิดแล้วก็ดับไป หรือว่าร่างกายเราที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แบบนี้หรือเปล่าครับที่เรียกว่าสังเกตได้หรือพิสูจน์ได้
ถูกต้องเลยค่ะ การเห็นในที่นี้คือการประจักษ์ด้วยการสังเกตจริง ๆ ไม่ใช่แค่คิดตาม ในเอกสารก็จะเน้นว่าการเห็นตามความเป็นจริงแบบนี้แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรียกว่าปัญญาในทางพุทธศาสนา
ปัญญา
ค่ะ คือความเข้าใจที่ไม่ได้มาจากความเชื่อลมๆแล้งๆนะคะ แต่มาจากการตรวจสอบ สังเกต พิจารณาประสบการณ์ตรงของเราเอง ซึ่งมันเป็นกระบวนการที่พิสูจน์ผลได้ในตัวเองเลยนะ ผ่านการสังเกตซ้ำๆ
เข้าใจเลยครับ คือเปลี่ยนจากเชื่อเข้าใจจากการเห็นของเราเอง โอเค แล้วถ้าไตรลักษณ์คือลักษณะความจริงที่เราต้องเห็น แล้วเราจะเห็นมันได้ยังไงล่ะครับ เอกสารมีบอกไหมครับว่าต้องใช้เครื่องมือ หรือวิธีอะไร
มีค่ะ นั่นคือกลุ่มธรรมะถัดไปที่เอกสารนำเสนอเลยก็คือไตรสิกขา
ไตรสิกขา
ค่ะ ซึ่งเปรียบเหมือนกรอบการฝึกฝน หรือเป็นกระบวนการพัฒนาตัวเองเพื่อให้เรามีความสามารถในการเห็นความจริงที่ว่านั้นได้ค่ะ
อ๋อ ไตรสิกขา เอกสารบอกว่า มีศีล คือดูแลกายวาจาให้เรียบร้อย ไม่เบียดเบียนกัน
ค่ะ
สมาธิ อันนี้คือฝึกจิตให้สงบ ตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่าน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปัญญา ความเข้าใจตามความเป็นจริง เอ่อ ฟังดูเหมือนมันเป็น step step ต่อเนื่องกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นระบบการฝึกที่ค่อนข้างสมบูรณ์ในตัวมันเองนะคะ คือศีลเนี่ยมันเหมือนการเตรียมพื้นที่ก่อน
เตรียมพื้นที่
ค่ะทำให้กายวาจาเราสงบเรียบร้อย ไม่ไปสร้างปัญหาให้ตัวเองหรือคนอื่น พอลดความกังวลเรื่องพฤติกรรมภายนอกลงได้ มันก็เอื้อให้การฝึกสมาธิหรือการทำใจให้สงบตั้งมั่นแน่วแน่มันทำได้ง่ายขึ้น
อ๋อ ครับครับ
แล้วพอจิตมันไม่ฟุ้งซ่าน ไม่ถูกอารมณ์ครอบงำง่าย ๆ เนี่ยและล่ะค่ะ คือฐานสำคัญเลยที่จะทำให้เกิดปัญญาตามมา
แล้วปัญญาในไตรสิกขานี่ มันเชื่อมโยงกับการเห็นไตรลักษณ์ที่เราคุยกันตอนแรกยังไงครับ มันคืออันเดียวกันเลยหรือว่าคนละส่วนกัน
ปัญญาในไตรสิกขาก็คือความสามารถในการเห็นตามความเป็นจริงนั่นแหละค่ะ
อ๋อ
เมื่อจิตเรามีสมาธิมีความสงบตั้งมั่นเป็นพื้นฐานแล้วนะคะ มันจะมีควเอ่อใสกระจ่างพอที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆ อย่างที่มันเป็นจริง ๆ โดยไม่มีอคติหรือความชอบความชังมาบิดเบือนภาพนั้น
เหมือนเลนส์ที่ใสสะอาด
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ สมาธิคือการเตรียมสภาวะที่เอื้อต่อการเห็น ส่วนปัญญาคือการเห็นนั้นจริง ๆ ซึ่งการเห็นนั้นก็คือการเห็นไตรลักษณ์อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ในสิ่งต่างๆ รวมถึงในใจเราเองด้วย
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนกับว่า ศีล สมาธิ เป็นการเตรียมเครื่องมือ เตรียมเลนส์ให้ใส ส่วนปัญญาคือการใช้เลนส์ใสนั้นส่องดูความจริง ซึ่งก็คือไตรลักษณ์ และผลของการฝึกไตรสิกขาเนี่ย มันวัดผลหรือพิสูจน์ได้ไหมครับ ว่าเราก้าวหน้าไปแค่ไหน หรือว่ามันเป็นเรื่องนามธรรมมาก
จริง ๆ ในทางปฏิบัติผลของการฝึกมันสะท้อนออกมาในชีวิตประจำวันเลยนะคะ
ๆ ยังไงครับ
ก็ความเปลี่ยนแปลงในระดับพฤติกรรมเราไงคะ อย่างเรื่องศีลก็จะเห็นชัดขึ้น ความสงบทางอารมณ์ ความมั่นคงทางจิตใจ อันนี้ก็คือผลของสมาธิ
ครับ
และที่สำคัญคือความเข้าใจโลก เข้าใจตัวเองที่มันชัดเจนขึ้นจริง ๆ ซึ่งมันช่วยลดความทุกข์ได้จริง อันเนี้ยคือผลของปัญญาค่ะ สิ่งเหล่านี้คือผลที่ผู้ฝึกสามารถสัมผัสได้ประเมินได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ ไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอยเลย แต่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจริงจากการลงมือปฏิบัติค่ะ
น่าสนใจมากครับ เป็นกระบวนการที่เน้นลงมือทำแล้วเห็นผลด้วยตัวเองจริง ๆ ทีนี้เอกสารยังพูดถึงอีกสองกลุ่ม ที่ดูเหมือนจะเป็นขั้วตรงข้ามกันเลย คืออกุศลมูลสามกับกุศลมูลสามอันนี้คืออะไรครับ แล้วมันเกี่ยวกับความจริงที่สังเกตได้ยังไง
สองกลุ่มนี้นะคะ เอกสารชี้ว่าเป็นเหมือนรากเหง้าหรือต้นตอของพฤติกรรมและความคิดของเราเลยค่ะ
รากเหง้า
ค่ะ เป็นพลังขับเคลื่อนข้างในใจเราที่เราสามารถสังเกตเห็นการทำงานของมันได้จริง ๆ ค่ะ
โห สังเกตเห็นได้ด้วย งั้นเริ่มจากฝั่งที่เป็นปัญหาก่อน เอกสารบอกว่าอกุศลมูล สาม คือ โลภะ ความอยากได้ ความต้องการไม่สิ้นสุด ยึดติด
ค่ะ
โทสะ ความโกรธ ความเกลียด ความขัดเคืองใจ
อืมฮึ
แล้วก็โมหะ อันนี้คือความหลง ความไม่รู้ตามจริง ความเข้าใจผิด มืดบอด เอกสารที่ใช้คำแรงเหมือนกันนะครับ บอกว่านี่คือต้นเหตุแห่งกรรมชั่วและทุกข์ทั้งปวงเลย
ใช่ค่ะ เพราะมันเป็นแรงขับดันพื้นฐานจริง ๆ ที่ทำให้เราคิดพูดหรือทำในสิ่งที่จะนำความเดือดร้อนมาให้ตัวเองและผู้อื่นได้ง่ายมากๆ โดยเฉพาะโมหะหรือความไม่รู้จำจริงเนี่ยค่ะสำคัญมาก เพราะมันเป็นฐานที่ทำให้เกิดโลภะกับโทสะได้ง่ายขึ้น
อธิบายเพิ่มได้ไหมครับว่ายังไง
คือพอเราไม่เข้าใจว่าสิ่งต่างๆ มันไม่เที่ยงอนิจจัง เป็นทุกข์ทุกขัง ไม่ใช่ตัวตนบังคับได้ อนัตตาใช่ไหมคะ เราก็จะพยายามไปยึดถือสิ่งที่ชอบ พยายามผลักไสสิ่งที่ไม่ชอบ มันก็เลยเกิดเป็นความอยากโลภะและความโกรธโทสะตามมาได้ง่าย ๆ ค่ะ
อ๋อ เพราะไม่เห็นความจริงเลยหลงไปอยากไปโกรธ เข้าใจแล้วครับ แล้วฝั่งตรงข้ามล่ะครับ กุศลมูลสามมีอะไรบ้าง
ค่ะ ก็ตรงข้ามกันเลยอะโลภะก็คือความไม่โลภไม่ยึดติด การให้การเสียสละใจกว้าง
ครับ
อะโทสะก็ความไม่โกรธ ความมีเมตตา ปรารถนาดีต่อผู้อื่น
อืม
และอะโมหะ ความไม่หลง ซึ่งเอกสารก็บอกชัดเจนว่าคือปัญญานั่นเองค่ะ
ปัญญาตัวเดิมเลย
ใช่ค่ะ ตัวเดียวกันเลย สิ่งนี้คือรากฐานของความดีและความเจริญค่ะ
จะเห็นว่าอโมหะหรือปัญญานี่คือ keyword สำคัญเลยนะครับ ที่เราพูดถึงทั้งในไตรสิกขา แล้วก็เป็นผลจากการเห็นไตรลักษณ์ด้วย มันโยงกันหมดเลย
ใช่ค่ะ เชื่อมกันหมดเลย การเข้าใจอกุศลมูลก็คือการรู้เท่าทันกิเลสในใจเราเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เราสังเกตได้จริง ๆ นะคะ เวลาที่มันเกิดขึ้น
สังเกตได้ เช่น เวลาโกรธปุ๊บก็รู้ตัวว่า อ๋อ นี่โทสะกำลังทำงาน
ประมาณนั้นเลยค่ะ หรือเวลาอยากได้มากๆ ก็รู้ว่า อ๋อ นี่โลภะมาแล้วนะ การรู้ทันนี่แหละค่ะ คือการสังเกต และการเจริญกุศลมูลก็คือการฝึกฝนคุณธรรมขึ้นมาแทนที่ ซึ่งก็ต้องอาศัยปัญญา หรืออโมหะเป็นตัวนำทางอยู่ดี
หมายความว่าการที่เราแค่ตระหนักรู้ว่า เออ ตอนนี้โลภะมันผุดขึ้นในใจ หรือโทสะ หรือความหลง ความไม่เข้าใจอะไรสักอย่างกำลังทำงานอยู่ แค่รู้ทันเนี่ยก็ถือเป็นการสังเกตความจริงรูปแบบหนึ่งแล้ว
ถูกต้องค่ะ นั่นคือการฝึกสติและปัญญาโดยตรงเลย
แล้วการฝึกอโลภะ อโทสะ อโมหะล่ะครับ เช่นการให้ทาน การแผ่เมตตา การพิจารณาธรรมะ อันนี้ก็คือการปฏิบัติที่จะนำไปสู่ผลที่วัดได้จริง ๆ คือความทุกข์ลดลง
ใช่เลยค่ะ เมื่อเราเห็นโทษของอกุศลมูลบ่อยๆ จากการสังเกตใช่ไหมคะ เราก็จะเข้าใจธรรมชาติของมัน แล้วอิทธิพลของมันก็จะค่อยๆ ลดลงได้เอง การที่เราหันมาฝึกให้ทาน อโลภะ เจริญเมตตา อโทสะ และพิจารณาความจริงบ่อยๆ อโมหะปัญญา ก็เหมือนการสร้างเหตุปัจจัยใหม่ สร้างนิสัยใหม่ ที่จะให้ผลการเปลี่ยนแปลงที่สัมผัสได้จริง ทั้งในใจเรา แล้วก็ในการแสดงออกภายนอกด้วยค่ะ
โห ทุกอย่างมันร้อยเรียงกันอย่างน่าทึ่งจริง ๆ ครับ เหมือนเป็นระบบเลยนะ เห็นความจริงไตรลักษณ์ด้วยปัญญา ปัญญานั้นมาจากการฝึกไตรสิกขา ปัญญานั้นอโมหะ ก็ช่วยให้รู้ทัน ลดละรากปัญหาอกุศลมูล แล้วก็เสริมสร้างรากฐานความดี กุศลมูล เอ่อในเอกสารมีพูดถึงอีกหมวดหนึ่งสั้น ๆ ครับ ขันธ์ใหญ่สามอันนี้เป็นอีกมุมมองหนึ่งหรือว่ายังไงครับ
ค่ะ อันนี้เหมือนเป็นอีกวิธีจัดกลุ่มองค์ประกอบของประสบการณ์เรานะคะ
เอกสารบอกว่าบางทีก็จะกลุ่มเป็น สาม กลุ่มใหญ่คือ เวทนาขันธ์กลุ่มความรู้สึก สุข ทุกข์ เฉยๆ
ค่ะ
สัญญาขันธ์กลุ่มความจำความหมายรู้ต่างๆ
ใช่ค่ะ
และสังขารขันธ์กลุ่มความคิดปรุงแต่ง เจตนาทำไมถึงย่อจากขันธ์ห้าที่เราคุ้นเคยกัน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เหลือแค่สามแล้วครับ มีนัยยะอะไรพิเศษไหม
การจัดกลุ่มแบบนี้ค่ะ เป็นอีกวิธีมององค์ประกอบของประสบการณ์ โดยจะเน้นไปที่กระบวนการทางจิตที่สำคัญสำคัญ สาม ด้าน คือการรับรู้ความรู้สึก เวทนา การจดจำให้ความหมายสัญญา และการคิดปรุงแต่งเจตนาต่างๆ สังขาร ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องสังเกต และทำความเข้าใจตามความเป็นจริงนั่นแหละค่ะว่า มันก็ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตนเหมือนกัน เมื่อเราเจริญปัญญาตามแนวไตรสิกขา
อ๋อ
มันเหมือนการชี้ให้เห็นสนามของการปฏิบัติที่เราจะเข้าไปเฝ้าดู แล้วก็เรียนรู้ความจริงจากมัน ไม่ใช่ทฤษฎีใหม่อะไร แต่เป็นอีกมุมในการจัดกลุ่มสิ่งที่เราต้องสังเกตเฉยๆค่ะ
เข้าใจแล้วครับ ก็คือเป็นการจัดกลุ่ม เพื่อให้เห็นองค์ประกอบของประสบการณ์ที่เราต้องเข้าไปศึกษาเข้าไปสังเกตการณ์นั่นเอง โอเคครับ เราคุยกันมาหลายหมวดหมู่เลยทั้งไตรลักษณ์ ไตรสิกขา อกุศลกุศลมูล แล้วก็ขันธ์ใหญ่สามพอจะสรุปภาพรวมได้ไหมครับว่า ทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันเป็นภาพใหญ่ภาพเดียวได้ยังไง เอกสารเขาสรุปไว้ไหมครับ
ค่ะ เอกสารสรุปไว้ค่อนข้างดีเลยนะคะว่า ธรรมะหมวด สาม เหล่านี้ ถึงถ้ามองจากมุมต่างกัน แต่ล้วนชี้ไปที่แก่นเดียวกัน คือการทำความเข้าใจความจริง ที่เราสามารถสังเกต สัมผัส และอาจจะพิสูจน์ได้ด้วยประสบการณ์ตรงของเราเอง
ครับ
ถ้ามองในแง่ลักษณะของความจริงที่มันปรากฏอยู่เสมอๆ ก็คือ ไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อันนี้คือสิ่งที่เราสังเกตเห็นได้
อือหือ
ถ้ามองในแง่วิธีการหรือกระบวนการที่จะเข้าไปถึงความจริงนั้น ก็คือไตรสิกขา ศีล สมาธิ ปัญญา อันนี้คือสิ่งที่เราต้องลงมือปฏิบัติ แล้วก็ตรวจสอบผลเอาเอง
ครับ
และถ้ามองในแง่กลไกภายในจิตใจที่เป็นต้นเหตุของปัญหา แล้วก็เป็นทางออกจากปัญหาด้วย ก็คืออกุศลมูลสามโลภะโทสะโมหะ กับกุศลมูลสามอโลภะอโทสะอโมหะ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องรู้ทันสังเกตแล้วก็ปรับเปลี่ยนมัน ทั้งหมดนี้จึงเหมือนเป็นเสาหลักสามเสาเลยค่ะ ที่ค้ำจุนความเข้าใจในคำสอน ซึ่งไม่ได้เรียกร้องแค่ให้เชื่อลมๆแล้งๆ แต่กระตุ้นให้เกิดการตรวจสอบและพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ผ่านการสังเกตประสบการณ์ตรง และการลงมือปฏิบัติ
ใช่ค่ะ นี่คือหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้หลักธรรมเหล่านี้ ยังคงท้าทายและมีความหมายอยู่เสมอ เพราะมันอิงอยู่กับความจริงที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ด้วยตัวเอง
ชัดเจนมากครับ เป็นภาพที่เชื่อมโยงกันดีจริง ๆ สรุปได้ว่า หลักธรรมหมวดทรีที่เราสำรวจกันวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นไตรลักษณ์ ธรรมชาติความจริงที่สังเกตได้ ไตรสิกขา หนทางปฏิบัติที่พิสูจน์ผลได้ หรือกุศลและกุศลมูล กลไกในใจที่ต้องรู้ทันและปรับเปลี่ยน ล้วนเป็นเหมือนโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ที่ชวนให้เราหันกลับมาศึกษาความจริง ผ่านประสบการณ์ตรงของเราเอง
ค่ะ และอาจจะมีคำถามสุดท้ายที่อยากฝากให้ลองไปคิดกันต่อจากเนื้อหาในเอกสารนี้นะคะ
ครับ
คือในเมื่อหัวใจสำคัญทั้งหมดดูเหมือนจะอยู่ที่ปัญญา หรือความเข้าใจที่เกิดจากการสังเกตการตรง ซึ่งเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ด้วยตนเองไม่ใช่แค่การเชื่อตาม ลองถามตัวเองดูเล่นๆก็ได้ค่ะว่า ถ้าเราเพียงแค่ฝึกมอง หรือสังเกตประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราในแต่ละขณะ อย่างซื่อๆตรงไปตรงมาเลยนะคะ
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่น ความรู้สึกที่มันเปลี่ยนไปมา อนิจจัง ความคิดที่มันผุดขึ้นแล้วก็ดับไป อนิจจัง อนัตตา หรือแม้แต่ความไม่พอใจเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้น ทุกขังอาจจะมีโทสะปนๆ หรือความอยากที่เกิดขึ้นมา โลภะ การแค่เฝ้าดูสิ่งเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง โดยยังไม่ต้องไปตัดสิน ไม่ต้องพยายามไปแทรกแซงอะไร แค่รับรู้ตามที่มันเป็น
แค่ดูเฉยๆอะ
ค่ะ แค่ดูเฉยๆ เนี่ย มันจะสามารถให้ข้อมูลเชิงประจักษ์หรือหลักฐานที่ยืนยันความจริงของไตรลักษณ์ หรือการทำงานของกิเลสอกุศลมูลได้ด้วยตัวเราเอง มากน้อยแค่ไหน การสังเกตแบบธรรมดาธรรมดาอย่างนี้เนี่ยแหละค่ะ อาจจะเป็นประตูบานแรกเลยก็ได้ที่จะนำไปสู่การพิสูจน์หลักธรรมเหล่านี้ ในห้องปฏิบัติการชีวิตจริงของเราเองก็เป็นได้นะคะ